เฮ้ยทุกคน ชิบหายแล้ว โอ้ยคนนี้ว่าแล้วเขามาชวนผมทำการตลาดออนไลน์ดีถ้าผมไม่ไปทำด้วย ชิบหาย โอ้รอดตายไปขวิดเลยอ่ะ แล้วเขาทักหาผมบ่อยมากเขาทักมาหาผมบ่อยมากเลยคนเนี้ย
ไม่ต้องพูดชื่อไม่ต้องพูดชื่อไม่ต้องพูดชื่อไม่ต้องให้เห็นไม่ต้องให้ดูไม่ต้องให้ดูไม่ต้องให้ดู
เนี่ยที่
ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์
ไม่ใช่อันนี้ข่าวสารข่าวสารข่าวสาร ข่าวสาร โอ้ยทุกคนอ๋อที่เขาโดนจับอะไรมาเก้าแปดแปดแปดอะไรเนี่ยโอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย
มึงไปไลฟ์คนเดียวเลยปะ
<laughs> เออ ไม่บินไม่บินนี่ไม่บินข่าวสาร อ๋อเราไม่รู้แล้วเนี่ยว่าเขาเป็นสายพวกนี้อ๋อ ผมว่าแล้วเขาทักมา ไปทำการตลาดออนไลน์ไหม
อันตรายเหลือเกินมันเสียวมันเสียวทุกคนเข้าใจปะเวลาเวลาเวลาเราอ่ะจะไลฟ์กับแบบพี่อ่านอ่ะกูเป็นผู้ประสบภัยตลอด
ไม่สุ่มเสี่ยงไม่สุ่มเสี่ยงปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย ไรกับผมปลอดภัย โอ้นี่เขามางานวันเกิดผมด้วยนะคนเนี้ย
โอ้โห แสดงว่าแสดงแสดงว่าวันนั้นกูก็อยู่ตรงนั้นด้วยนี่
ดู ดูเมื่อกี้อยู่ เขามางานวันเกิดผมด้วยคนเนี้ย
อือไข่เนาะไข่เนาะ
โอ้ ผม
ถ่าย
ผม ผมห้อยพระ
ถ่ายรูปด้วยกันปะ
ผมผมห้อยพระดี
ฮะ
แสดงว่าผมผมห้อยพระดี
มีมี เราเรามีมีมีรูปด้วยไหม
ไม่รู้เลย
แยกกันใช่ไหมไม่ได้ถ่ายรูปไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายรูปหมู่ใช่
แต่ว่ามีถ่ายรูปคู่กับผมมามีแน่
อ่ากูรอดละ
อืม โอ้ทุกคน โคตรโชคดีเลยเนี่ยดีที่ไม่ไปร่วมธุรกิจอะไรกับเขานะซวยเลยนะไปร่วมธุรกิจนี่ซวยเลยนะ <laughs> ซวยเลยโอ้โหเออแสดงว่าผมห้อยพระดีมากเลยนะการที่อ่านแชทแล้วไม่ค่อยตอบเนี่ยมันเป็นผลดีของผมเลยนะเออ คนทักมามาบ่อยแล้วผมอ่านแล้วผมไม่ค่อยได้ตอบไงบางคนทักข้อความมาเป็นเดือนเงี้ยผมก็ไม่ได้ไปอ่านเงี้ย
อ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองมึงก็เลยไม่ไม่ได้ตอบกูด้วย
ผมก็เลยรอดไง <laughs> ไม่ไม่ค่อยเปิดข้อความดูไง รอดเลยทุกคนโอ้โห รอดเลยโอ้โหเป็นแล้วเป็นข่าวล่าสุดเลยนะเป็นข่าวดังด้วยที่บอกรวบอะไรมูรวบมูลค่าเป็นร้อยร้อยล้านเลยอะรวบจับยึดทรัพย์ทรัพย์สินอะไรนะบานเลยอะ
อุ้ย
โอ้โหนี่รอดตาย
ฉันฉันเริ่มอยากเผือกแล้วใครอ่ะ ผู้หญิงเหรอ
ที่เป็น
ผู้ชาย
ผู้ชายที่เป็นข่าวไงโดนยึดทรัพย์อะไรน่ะ ที่เป็นข่าวตอนเนี้ยแต่ว่าแต่ว่าเขาก็นิสัยดีนะเขานิสัยดีมากเลยแต่ว่าไอ้เรื่องเขาทำธุรกิจอะไรไม่ดีอันเนี้ยเราเราเราไม่รู้ไงเรา แต่ว่านิสัยดีมาก เดี๋ยวหาก่อนตอนนึงเมื่อกี้ยังเลื่อนเจออีกตัวหนึ่งนะ โอ้โหใน TikTok เต็มเลย
ทีหนึ่งระบบหวยออนไลน์แล้วต่อสี่สามสอง
สืบเนื่องมาจากกรณีของดาราสาวคุณดิวอริ
ไม่ใช่
ตำรวจไซเบอร์เปิดยุทธการ เมื่อก่อน ดิวอริส
อันนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาไม่เคยไม่เคยไม่เคยให้ของใหญ่ ห้องหนูอ่ะห้องหนูอ่ะ
อ๋อเคยมาให้ของขวัญพี่จีด้วยเหรอ
อ๋อใช่แต่ว่าไม่ได้ใหญ่
แต่เขานิสัยจริง
ห้องห้องห้องหนูคืออันเล็กๆอันเล็กๆอืม
เฮ้ย
ใช่
ผมไม่ได้อ่านข้อความเขาเขาส่งมา เออพี่อ่านดูพระให้องค์หนึ่งได้ไหมครับ <laughs> เพิ่งเห็นวันนี้เพิ่งเห็นวันนี้ เออพี่อั๋นดูพระให้องค์หนึ่งได้ไหมครับนะ ถ้ามีงานเยอะ
ห้องหนู ห้องหนูคือหนูจำหนูจำแม่นเลยเขาเขาส่งเขาส่งไอ้ที่เป็นตัวอินสเตอร์เทล่าไอ้ตัวเนี้ยวู้อันเนี้ยหนึ่งหมื่นเคอ่ะหมื่นเคอ่ะหนึ่งหมื่นพอยอ่ะ ใช่อันนั้นอันนั้นเลย แต่ฉันไม่เคยได้ TikTok Universe จากเขา
แต่ว่านิสัยดีนะ นิสัยดีนิสัยดี นิสัยดีแต่แต่ว่าแต่ว่าเรื่องเรื่อง
อย่าง ทุกคน ทุกคนนิสัยดีกันหมดแหละ
แต่เรื่องเรื่องธุรกิจเขาเราไม่เราไม่รู้แต่ว่านิสัยดี
ใช่
แต่ธุรกิจ
ทุกคนนิสัยดีทุกคนนิสัยดีหมด รู้จักรู้จักครั้งแรกก็คือทุกคนนิสัยดี
เฮ้ยแต่เขานิสัยดีจริงเขาไม่ไม่ไม่ถือตัวนะเขาก็ทักทักคุยดีอ่ะ <coughs> เอ้ยแต่ทุกวันนี้นะทุกวันนี้อยู่ยากนะบอกเลยถ้ามีตังค์เยอะเกินไปก็อยู่ยากถึงบอกไงว่าทุกวันนี้ตำรวจอะเขาเก่งมากเลยนะพี่จี คือถ้ายิ่งโชว์รถซุปเปอร์คาร์นะผมบอกให้เลยว่าถ้าไม่ใสจริงนะ โดน
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะทุกวันนี้ตำรวจไซเบอร์อะโซเชียลอะเขาเขารู้หมดใครเป็นใครมาจากไหนเงินเข้าทางไหนอะไรยังไง
ใช่